นี่มันอะไรของแกเนี่ยฉันสั่งให้ไปหาเหยื่อให้ขโมยของมีค่ามาให้ฉันแต่แกกลับมาตัวเปล่าเนี่ยนะยายบื้อ
นั่นน่ะสิบีมกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแกก็ไม่เคยได้อะไรกลับมาเลย
ป้าจุ๋ม พี่หมู บีมไม่อยากทำงานแบบนี้แล้ว บีมขอไม่ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ ฉันเลี้ยงแกมาแกต้องทำเพื่อตอบแทนบุญคุณฉัน
หรือแกจะอกตัญญูฮะบีม จะทำอะไรก็ช่วยนึกถึงบุญคุณแม่ฉันด้วย ถ้าแม่ฉันไม่เก็บแกมาจากกองขยะ ป่านนี้แกก็คงไม่มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้หรอก
พี่หมูแต่ทำแบบนี้มันไปเบียดเบียนคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องนะ นะป้านะ
ฉันไม่สน ถ้าแกไม่ไปเป็นโจรตามที่ฉันต้องการฉันจะจับแกส่งขายชายแดนเลยคอยดู แล้วอย่าคิดว่าฉันพูดเล่นนะ
อ๋อแล้วแกก็อย่าคิดหนีด้วยนะเพราะไม่มีใครช่วยแกได้
นี่เฮียเตอร์สุดหล่อเองจ้า แหมแค่นี้ก็จำเฮียไม่ได้นะเฮียสบายดีจ้าแล้วหนูล่ะสบายดีนะ อืมปากหวานจริงๆเลยนะหนูวาเนี่ย <laughs> คุยกันถูกคอแบบนี้สงสัยเฮียต้องโทรไปหาทุกวันแล้วละมั้ง
อุ๊ย ลิฟต์ตก
สวยจังเลย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษจริงๆนะคะพอดีบีมเดินไม่ทันระวังนะคะ
ไม่เป็นไรครับ อยู่แบบนี้นานๆเลยก็ได้นะครับ
นี่คุณ ผมหาตั้งนานเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
อะไรของคุณ คุณเป็นใคร
แหมแค่นี้ก็จำแฟนตัวเองไม่ได้นะ
ฮะ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนนายเหรอ
ใช่ครับ ผมขอโทษนะครับ พอดี เรางอนกันนิดหน่อย ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
เฮ้ย เสียเวลาฉันจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะจ๊ะดูว่าพอดีมีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ
ส่วนคุณตามผมมานี่
นี่คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยแล้วมาโกหกว่าเป็นแฟนฉันทำไม
ที่ผมทำแบบนั้น เพราะไม่อยากให้คุณเป็นหัวขโมยไง ชอบนักเหรอ ขโมยของของคนอื่น
เอ่อ เปล่า ฉันแค่จำเป็น
จำเป็นแค่ไหนก็ไม่ควร คุณหัดมีจิตสำนึกบ้างสิ หน้าตาก็ดี ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
นี่คุณ
พ่อแม่คุณไม่เคยบอกเหรอ ว่าการขโมยของมันไม่ดี
ใช่ ฉันไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่ควรทำ คุณคิดว่าฉันอยากทำไอ้งานบ้านี่นักเหรอ
คุณ เดี๋ยวคุณ นี่เราพูดแรงไปหรือเปล่าเนี่ย คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ
ฉันก็ไม่ได้อยากขโมยนักหรอก แต่มันเลือกไม่ได้ดิ จะให้ฉันทำไงล่ะ คนใจร้าย
อ่ะ เช็ดซะ ร้องไห้มากๆ เดี๋ยวไม่สวยนะ
เอาคืนไปไอ้คนใจร้าย
เออผมขอโทษนะ เมื่อกี้ผมน่าจะพูดแรงไปหน่อย เอองั้นผมขอเลี้ยงไอติมเป็นการไถ่โทษแล้วกันนะ
ฉันไม่ใช่พวกเห็นแก่กินนะ
นี่คุณ ค่อยๆกิน เดี๋ยวก็เย็นขึ้นสมองหรอก ทีนี้คุณบอกเหตุผลผมได้หรือยัง ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น
เออคือ
แกจะไปไหนยายบีม
ใช่ แกจะไปไหน
ลูกหมูจับมันไว้
จ้ะแม่มานี่เลย
พี่หมูปล่อยหนูนะ หนูจะไปหางานที่อื่นทำ เดี๋ยวค่าบุญคุณทุกอย่าง หนูจะทยอยคืนให้
ไม่ ฉันไม่ให้แกไปไหนทั้งนั้น ฉันเลี้ยงแกมากว่าจะโต หมดตังค์ไปตั้งเท่าไหร่ ลูกหมู เอามันไปขังไว้ในห้อง
จ้ะแม่ ไปขึ้นไปข้างบน
พี่หมูปล่อยหนูนะ
ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยแกไปเด็ดขาด
ปล่อยเถอะครับ ถ้าไม่อยากโดนข้อหาไปมากกว่านี้
ตำรวจ แม่
นี่ยายบีมแกพาตำรวจมาจับฉันเหรอเนรคุณ
ไม่ใช่นะคะป้า หนูแค่ไม่อยากให้ป้ากับพี่หมูทำในสิ่งที่ผิด แล้วหนูก็อยากใช้ชีวิตด้วยตัวของหนูค่ะ
หมวด คุมตัวสองคนนี้ไปโรงพัก แล้วก็สอบสวนคดีกันก่อน จะได้นำตัวผู้เสียหายมาให้ปากคำได้
ครับสารวัตร
นี่คุณตำรวจจะมาจับฉันกับลูกของคนไม่ได้นะยายบีมมันก็ร่วมมือกับฉันด้วย
ใช่
ไปคุยกันที่โรงพักกันครับ
เปล่านะป้า บีไม่เคยเอาอะไรของใครมาได้สำเร็จเลย ป้าก็รู้อยู่แก่ใจ
แกโกหก
งั้นบีไปให้ปากคำด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ครับ หมวด เอาตัวไปเลย
ครับสารวัตรเชิญครับ
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่อยากติดคุกปล่อยฉัน
ไปครับ
ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
อยู่เฉยๆอย่าดิ้นครับ
ขอบใจนายมากนะที่ช่วยฉัน
แค่ขอบใจเองเหรอคุณ ผมช่วยคุณเลยนะ
เอ่อ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวคุณก็ได้
ไม่ต้องหรอกคุณ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวผมหรอก
อ้าว แล้วจะให้ฉันตอบแทนยังไงล่ะ
ก็ ตอบแทนด้วยการที่คุณมาคบกับผมไงครับ
จะบ้าเหรอคุณสารวัตร มาขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
แล้วได้ไหมล่ะครับ
ก็ได้
งั้นเย็นนี้เราไปดินเนอร์กันนะ
อืม
นะนะนะ
อืม
ขอโทษจ้ะ นี่แกเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหรือไง
ฉันขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
ถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมา แล้วพลาดการสัมภาษณ์ครั้งนี้ เธอมีปัญญารับผิดชอบเหรอ
ฉันขอโทษจริงๆจ้ะ ว่าแต่คุณก็มาสัมภาษณ์แอร์เหมือนกันเหรอจ๊ะ
ใช่ แล้วนี่ เธอก็มาสมัครแอร์กับเขาด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
หน้าบ้านนอกอย่างเธอเนี่ยนะ จะมาสมัครแอร์ ฉันว่าเธอเลิกฝันหวานแล้วกลับบ้านไปเถอะ ที่นี่เขาไม่รับคนอย่างเธอหรอก
คุณพัชยาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
Mind your business.
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Miss Pacha, introduce yourself, please.
My name is Pachaya Pungkhun. I'm twenty-four years old. I am graduated from L K T University. I hope I will have a chance to work with your ally.
What is your special ability?
I can do the Thai traditional dance.
That's perfect.
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวาริน
In English, please.
Yes, madam.
Okay, go ahead.
My name is Walin. I'm twenty-four years old. I'm graduated from Lovely Fam University in the first honors of airline business.
What is your talent?
I'm a good seller. Excuse me, may I borrow your pen? Thank you. May I present in Thai language?
เชิญครับ
ปากกาแท่งนี้เป็นปากกาลูกลื่น สีสันสวยงาม ด้ามจับถนัดมือ ถ้าคุณลูกค้าได้ใช้รับรองไม่ผิดหวัง หรือว่าถ้าคุณลูกค้าเบื่อเบื่อเอามาควงเล่นก็ได้นะคะ เราทราบไหมคะว่าทำไมคุณลูกค้าถึงต้องซื้อปากกาด้ามนี้
ไม่ทราบครับ ทำไมล่ะครับ
คุณผู้ชายรูปหล่อคะ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ผมไม่มีปากกาครับ
ดีเลยค่ะ งั้นฉันขายให้คุณค่ะ
อ๋อ เชิญคุณนั่งประจำที่ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองการสัมภาษณ์แล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแอร์โฮสเตสก็เหมือนกับนางฟ้าบนเครื่องบิน นอกจากความรู้ความสามารถแล้ว รูปร่างหน้าตาก็สำคัญ ไหนพวกเธอสองคนลองลุกขึ้นยืนสิ คุณวารินเดินเข้ามาใกล้ๆคุณหยกหน่อยค่ะ คุณหยกมีรูปร่างหน้าตาที่สง่า อกเอวสะโพกก็ perfect ส่วนหน้าตาก็ดูอินเตอร์ ไม่เหมือนกับ เธอ ทำไมเธอถึงอยากเป็นแอร์เหรอคุณวาลิน
ก็เพราะว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเป็นอาชีพในฝันของหนู ได้ขึ้นเครื่องบิน ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ยังได้แต่งตัวสวยๆอีกด้วยค่ะ
Oh poor girl. แล้วหนูละจ๊ะ ทำไมถึงอยากเป็นแอร์เหรอ
หยกมองว่าอาชีพแอร์เป็นอาชีพที่มีเกียรติ ได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ เหมือนเราได้ explore สิ่งใหม่ๆ หยกอยากให้ผู้โดยสารเดินทางด้วยความสะดวกสบายและปลอดภัยค่ะ
Excellent.
ขอบคุณค่ะ
คุณวาริน ฉันว่า body ของเธอคงจะไม่เหมาะกับสายการบินเราสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูออกจะ lower than standard ไปหน่อยอะจ้ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ที่ต้องพูดตรงๆ
ค่ะ
เออ ขอโทษนะครับ
คุณทีพิชชาใช่ไหม ทำไมถึงเพิ่งมาล่ะ
พอดีผมไม่สบาย แล้วก็ท้องเสียเมื่อเช้าด้วยครับ
เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่คนทำงานสายการบินอย่างเราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่แค่รอบสัมภาษณ์คุณก็สายแล้ว แล้วถ้ารับเข้ามาทำงานมันจะไม่ยิ่งกว่านี้เหรอคะ นี่ได้ยินฉันหรือเปล่าคะคุณ คุณ คุณ
คุณคะ คุณ คุณคะ
ใครก็ได้ค่ะ ช่วยกันปฐมพยาบาลที
แล้วถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ
เขาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เขาแค่หมดสติเฉย
ใครจะไปรู้ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา แกก็รับผิดชอบเป็นคนเดียวก็แล้วกัน
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ๆ ช่วยหน่อยค่ะคุณ ยกหัวขึ้นให้สูงอีกนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วยถอดสูทให้เขาด้วยนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่คุณพัชยา
คะ
ไหนตอนสัมภาษณ์ คุณบอกว่าอยากให้ผู้โดยสารเดินทางด้วยความปลอดภัยไงคะ นี่แค่คนเป็นลม คุณยังไม่รู้จักวิธีปฐมพยาบาล หรือให้ความช่วยเหลือเลย คุณกลัวตัวเองเดือดร้อน จนทำให้สถานการณ์เกือบจะแย่ลง ยังดีที่ได้คุณวารินเขามาช่วยไว้
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้เดือดร้อนกันไปหมด
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
คุณวาริน ต้องยอมรับว่าคุณควบคุมสติ และสถานการณ์ได้ดีมากเลยนะคะ การทำงานบนเครื่องบิน ความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และคุณก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ
วาก็พอมีความรู้อยู่บ้างค่ะ เพราะว่าบ้านของวาอยู่ห่างจากโรงพยาบาล บางครั้งที่พ่อของวากลับมาจากทำสวนเหนื่อยๆอาการไม่ค่อยดี วาก็คอยช่วยปฐมพยาบาลให้ท่านนะคะ
อืม ความรู้ดี ไหวพริบดี จิตใจก็ดี คนแบบนี้แหละที่สายการบินของเราต้องการ
แล้วดิฉันล่ะคะ
คุณพัชยา ฉันอุตส่าห์ชื่นชมเธอ เห็นว่าเธอมีบุคลิกภาพที่ดี มีความรู้ความสามารถ แต่ถึงเวลาจริงๆ คุณไม่สามารถเอาความรู้ความสามารถคุณมาใช้งานได้เลย นี่แหละ ที่เขาบอกว่าอย่าดูคนที่ภายนอก ฉันเกือบเลือกคนผิดไปแล้วจริงๆ คุณพัชยาคะ คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณที่เสียเวลา เชิญ
แต่ว่า
เชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณวาริน คุณผ่านการสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ และที่สำคัญ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่เคยตัดสินคุณจากภายนอก จนเกือบทำให้สายการบินของเราเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไป
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสวา
ยินดีค่ะ
หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้ง